สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมารวยมาพบพ้อพี่น้องคือเก่านะครับ มื้อนี้หมารวยมีแนวทางดีๆของพระอาจารย์ปริศนานะครับในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ให้มาแล้วนะพี่น้องนะครับงวดนี้ให้มาบ่หลายนะครับ แต่ว่างวดก่อนพระอาจารย์ให้มานะครับ มีเก้าศูนย์สามนะครับแล้วก็เก้าศูนย์แปดเด้อพี่น้องนะครับก็ถือว่า เพิ่นเข้าสามศูนย์ตรงๆครับแต่ว่าทาง ทางลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอยู่บ้านนะครับเพิ่นว่าถือทั้งบนถือทั้งล่างนะครับได้เป็นแสนนะครับ ก็งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับสำหรับพระอาจารย์ปริศนานะครับ งวดก้อนนั้นให้เพิ่นได้เบิ่งคลิปเพิ่นนะครับก็สิรู้ว่าหมอรวยบอกว่าเพิ่นถือห้า ถือสี่ศูนย์ห้านะครับงวดนี้เพิ่นกลับมา เข้านะครับศูนย์สามกับเก้าศูนย์แปดเด้อพี่น้องครับ เห็นไหมครับเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์แปดนะครับเจ้าตัดเลนกับพี่โชคกันนะครับงวดนี้พระอาจารย์ก็ให้มาแล้วนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับพระอาจารย์กำลังเฮ็ด พอดีอาจารย์ไปอยู่วัดใหม่นะครับกำลังสร้างวัดใหม่นะครับซอย เฮ็ดซอยสร้างนะครับพอดีเพิ่นว่าจะบูรณะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเฮ็ดสีใหม่เด้อพี่น้องเดี๋ยวขึ้นภาพท้าวเวสสุวรรณให้ชมนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้โชคจากท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพิ่นขอไว้นะครับว่า จะบูรณะนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณได้นำแนวทางมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ หลวงปู่ว่าผู้ใดอยากบูรณะอยากรับโชคนำหลวงปู่กะ ร่วมซอยหลวงปู่ได้นะครับ คนละหาคนละสิบคนละร้อยก็แล้วแต่แรงกำลังศรัทธานะครับเดี๋ยวมาเลยขึ้นเบอร์โทรให้เด้อพี่น้องนะครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ปริศนาหาศูนย์สี่นะครับเบอร์ก้อนเพิ่นก็ให้เขาตรงๆนะครับคือศูนย์สามสามศูนย์เด้อพี่น้อง แล้วก็ เก้าศูนย์แปดนะครับเพิ่นนี่ มีญาติธรรมหลวงปู่นะครับมีอันลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้งเก้าแปดทั้งสามศูนย์ศูนย์สามนะครับ นะครับเอางวดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับพระอาจารย์ปริศนาเพิ่นให้แนวทางมาก่อนแบบด่วนๆนะครับให้บ่หลายตัวนะครับงวดนี้เพิ่นให้มาลองก่อนคือเลขสามตัว หนึ่งชุดนะครับแล้วก็เลขสองตัวบนล่างเด้อพี่น้องสามคู่เลขบ่หลายนะครับสำหรับพระอาจารย์ปริศนาหาศูนย์สี่ เอาเลยก็เลยนำแนวทางเพิ่นมาให้พี่ให้น้องนะครับ เพิ่นก็ถือว่าเขา คักนะครับงวดว่ากันนะครับ ถือมาจากหาศูนย์สี่ได้พี่น้องนะครับพระอาจารย์ว่า หาศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้าคนนี้แหละครับ แล้วเพิ่นก็เลยมาให้ห้องงวดแรกนะครับเพิ่นว่านะครับ เป็น งวดมหันนะครับก็เขาตรงๆนะครับสำหรับเพิ่นนะครับ วันนี้เฮาก็มาตามกันต่อเด้อพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางพระอาจารย์ให้มาแล้วนะครับเลข สามโตนะครับ หมอรวยก็ว่าเออนะครับ พระอาจารย์ว่ามีนะอยากหมอรวยซอยนะครับก็คือนี่แหละครับ เฮ็ดบูรณะนะครับท่าสีท้าวเวสสุวรรณนะพี่น้องปูว่าผู้ได้ร่วมเฮ็ดก็จะมีโชคนะครับรับทรัพย์นำกันนะครับพระอาจารย์เล่า ก็ขอไว้นะครับ ขอโชคขอลาภนำท้าวเวสสุวรรณมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็สามารถร่วมทำกับพระอาจารย์ได้นะครับ หน่อยหลายกับว่ากันนะครับขอตะร่วมทำเด้อพี่น้องนะครับเพื่อ พระอาจารย์เพิ่นจะได้เมตตาแบ่งปันแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ หมอเลยกับเป็นสะพานบุญให้ได้พี่น้องนะครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญ กับพระอาจารย์ปริศนาห้าศูนย์สี่นะครับ ก็สามารถติดต่อหมอรวยมาได้เด้อเดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับเลขว่าหลายตัวในวันนี้สำหรับพระอาจารย์ ปริศนานะครับก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องมักน้ำบ่นะครับเก้าศูนย์หกนะครับพระอาจารย์ไหนมา ศูนย์หก นะครับไหมาศูนย์หก เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางพระอาจารย์นะครับ ปริศนาหาศูนย์สี่หนึ่งวันนี้นะครับเป็น เป็นครั้งที่สองนะที่พระอาจารย์ให้มานะครับครั้งแรกเพิ่นให้มาเขาสามศูนย์ศูนย์สามตรงๆนะครับแล้วก็ มีทั้งลูกศิษย์เพิ่นตัดเลนนะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง วันนี้พระอาจารย์ให้มาก่อนนะครับ เลขบ่หลายตัวนะครับคือเก้าศูนย์หก มันก็ให้ตัดมาศูนย์หก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเป็นแนวทางในงวดนี้นะครับ สำหรับแนวทางพระอาจารย์ปริศนาหาศูนย์สี่ เพิ่นก็อยากให้หมอรวยเป็นสะพานบุญให้ฝากพี่ฝากน้องครับ ติดตามรับชมเด้อพี่น้องนะครับหลวงปู่ว่า ให้ตัวเลขมาให้หมอรวยมานำเสนอให้พี่น้องแน่นะครับ ก็ต้อง มาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องนะครับ เดี๋ยววันนี้เฮาถึงน้ำพูนะครับก็จะได้ร่วมทำบุญเฮ็ดสีองค์ท้าวเวสสุวรรณนำกันนะครับ หมอรวยก็ได้ ในทางพระอาจารย์เป็น คลิปที่สองนะครับคลิปนี้นะครับงวดแรกคนกับเขาตรงๆคือกันเอาล่องซอยกันนะครับเพื่อผู้ใดอยาก เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะกับพระอาจารย์ปริศนาหาสุซีก็สามารถติดต่อหมอรวยมาได้นะครับ เดี๋ยวให้ได้จังใดนะครับ เดี๋ยวเมืองสันวันดีเมื่ออาจจะไปเยี่ยมพระอาจารย์นะพี่น้องนะครับ ไปชมถึงวัดพระอาจารย์ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในทางพระอาจารย์เพิ่นกับว่าหลายตัวกับพ่อเล่นนี่ดอกพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้ เดี๋ยวเราต้อง ลองลุ้นกันนะครับพระอาจารย์ก็ว่าเรียกว่าหลายตัวเด้อหมอรวยเป็นสะพานบุญให้พระอาจารย์แน่นะครับ ก็ต้องขอขอบ บุญขอบคุณ เป็นบุญของ เอฟ ซี ทั้งช่องหลายนะครับที่พระอาจารย์เพิ่นแบ่งปันมานะครับ วันนี้เพิ่นก็ให้บ่หลายนะครับงวดก่อนเพิ่นให้ตั้ง หลายคู่นะพี่น้องนะครับ ก็เลยง่ายแค่น้อยนะครับแต่ว่าวันนี้เพิ่นคัดมาแล้วนะครับว่าหลาย ลองเบิ่งกันนะครับสำหรับพระอาจารย์ปริศนาหาศูนย์สี่เพิ่น ให้มาเน้นๆเลยนะครับวันนี้มาเลยก็มานำเสนอ ครับพี่น้องเบิ่งนะครับลองเบิ่ง มักน้ำใดกติสกันนะครับเพิ่นให้มาคือเก้าศูนย์หกนะครับแล้วก็มีศูนย์หก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งด้วยเป็นแนวทางของพระอาจารย์นะครับให้มาเน้นๆได้พี่น้องนะครับผู้ใด อยากเสี่ยงโชคกับพระอาจารย์ ปริศนาห้าศูนย์สี่นะครับสามารถ เด่นน้ำกันได้นะครับงวดนี้นะครับเพิ่นให้มาเน้นๆนะครับให้มาก่อนให้ด่วนๆเลยนะครับงวดก่อนเพิ่นก็เข้าเต็มๆสามศูนย์ศูนย์สามเพิ่นนะครับ มีทั้งเก้าศูนย์แปดด้วยพี่น้อง เอฟศูนย์สิบเพิ่นว่าตัดเล็ดก็มีโชคกันนะครับทั้งล่างทั้งบนเลยงวดนี้พระอาจารย์ให้มาหมอรวยเป็น แนวทางให้ต้นๆนะครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ ห้าศูนย์สี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาผ่านหมอรวยได้นะครับ หรือให้หมอรวยติดต่อขอเลขบัญชีพระอาจารย์ก็ได้คือกันนะครับเดี๋ยวหมอรวยจะ ให้มี เอฟ ซี มานะหรือผู้ใดอยากได้บัญชีอาจารย์เลยติดต่อพระอาจารย์ให้นะครับเพียงขอเลขบัญชีนะครับ อยากร่วมทำบุญกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผู้ใดได้ร่วมทำพระอาจารย์ว่าจะมีโชคกันนะครับเพิ่นจะ บนให้นะครับไปขอให้นะครับจากท้าวเวสสุวรรณเพิ่นนะครับ เอาพี่น้อง ลองกันนะครับลองเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดมักกะ ซื้อนะครับในวันนี้สำหรับพระอาจารย์นะครับ เลขบ่หลายตัวนะครับ เพิ่นว่าให้มาเสิร์ฟๆก่อนนะครับ น่าจะ เป็นโชคเป็นลาภของพี่น้องเฮานะครับลองเบิ่งเลขบ่หลายตัวงวดก่อนหลายกว่านี้นะครับงวดนี้เพิ่นคัดมาบ่หลายนะครับลองเบิ่งนะครับเลขพระอาจารย์ หมอรวยก็ได้นำมาแบ่งปันแล้วเด้อนะครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ทั้งต่างประเทศทั้งไทยนะครับ หลายๆคนหลายๆพี่น้องนะครับทั้งนิวซีแลนด์ทั้งหลายประเทศนะครับขอขอขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจโดยดีเสมอมานะครับหมอรวยก็จะพยายามหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ปริศนา หาซูซี่ก็สามารถ ติดต่อมาได้เลยนะครับหมอรวยก็ย่อม เป็นสะพานบุญให้ทุกท่านนะครับสำหรับ การ ทำบุญในครั้งนี้นะครับ แต่ว่าในทางดีๆพระอาจารย์ให้มาแล้วนะครับเป็นโชคให้มาน้ำกันสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับหมอรวยก็ขอขอบคุณหลายๆเทอซี่ทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับ กำลังจิตใจครับสวัสดีครับโชคให้มานะครับน้ำกัน